สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asanil the Simple Life นะครับก็คลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่หลายๆคนเล้งเชื่อว่าคงรออยู่แน่ๆเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาเล้งใส่แว่นอะไรเข้าไปในคลิปนั้นคลิปนี้หรือไม่ก็แบบถ่ายรูปลง Instagram อะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆคนจะชอบมาถามว่าเอ้ยแว่นของอะไรอะไรอย่างเงี้ยเล้งใส่แว่นของอะไรหรอหรือ inbox มาถามกันเยอะมากๆโดยที่แบบถามมาเยอะที่สุดอ่ะคือแว่นตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับว่าอะไรยังไงนะเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้แว่นที่จะมาพูดถึงอ่ะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่บ้านที่อเมริกามันจะมีส่วนที่ใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะอยู่บ้านที่เมืองไทยไว้เดี๋ยวเล้งกลับไปเมืองไทยเนี่ยนะครับเดี๋ยวเล้งจะทำเป็น EP 2 แล้วกันนะว่ามีตัวไหนแนะนำแล้วก็มีตัวไหนที่อยู่เมืองไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงกันต่อแล้วกันเนาะแต่วันนี้เรามาพูดถึงส่วนเนี่ยที่กำลังจะพูดถึงในวันนี้ก่อนละกันเนาะเพราะมันก็ประมาณนึงคือแว่นเล้งไม่ได้แบบเยอะมากอะไรเงี้ยบางคนเขาก็มีเป็นร้อยหลายๆร้อยตัวอย่างเงี้ยของเล้งก็เป็นหลักสิบนั่นแหละนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเรามาชมตัวแรกเลยที่เมื่อกี้หยิบขึ้นมาเป็นตัวที่ใส่เข้าไปในคลิปแต่ละคลิปอ่ะก็คือโดนถามตลอดเล้งตอบไปไม่ต่ำกว่า30รอบแล้วอ่ะเคยโพสต์ใน
เริ่มกันนะครับ
IG แล้วเคยโพสต์แล้วแบบว่าเอ้ยมันคือตัวนี้นะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้จะมาพูดอีกรอบนึงก็คือแว่นสายตาอันนี้นะครับนี่ แว่นสายตาอันเนี้ยเป็นของ Rayban นะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็น optic นะมันเป็นแว่นที่เป็นแบบ sunglasses เป็นแว่นกันแดดนะครับคือเลนส์มันเป็นเลนส์กันแดดแล้วเล้งอ่ะเอาออกแล้วเล้งก็มาใส่เป็นเลนส์สายตานะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็คือของ Ray-Ban เหมือนกันใส่จนเน่าหมดแล้วเหลืองหมดแล้วดูดิเห็นปะอันนี้ก็คือปลดระวางแล้วไม่ได้ใส่เท่าไหร่นะครับคือไว้เป็นแบบแว่น spare สำหรับหาไม่เจอหรือถ้าเกิด in case ที่แบบทำแตกทำหายอะไรเงี้ยไอเนี้ยก็จะไว้ใส่อีกอะไรเงี้ยนะครับคือใส่ไว้แบบใส่มันนานมากๆๆๆแล้วอันนี้ก็เป็นแว่นกันแดดมาก่อนเหมือนกันเลนส์รู้สึกว่าจะเป็นเลนส์ประหลอดสีส้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ทำเลนส์มันแตกเลนส์ทำตกมันก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบ แว่นสายตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพวกนี้ก็คือเป็นแบบแว่นกันแดดมาตลอดตัวนี้คือคนถามมาทุกคลิปที่เล้งใส่ถ่าย vlog นะครับถามตลอดอะไรอย่างเงี้ยว่าของอะไรก็เนี่ยนะครับคือของ Ray-Ban นะครับรุ่นอะไรเล้งจำไม่ได้ทีเดี๋ยวเล้งขึ้นให้นะครับเนี่ยเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้ว่ามันขึ้นรุ่นไหนนะครับผมเนาะเราก็ไปตามกันได้นะครับไปตามกันนะครับก็คือใส่ดีใส่สบายน้ำหนักเบานะฮะอันเนี้ยถามกันมาเยอะมากจริงๆก็เดี๋ยวพูดถึงแว่นสายตาก่อนดีกว่ามีอีก2ตัวแล้วเราค่อยเข้ากันแดดหมดเลยเนาะ ตัวต่อไปอันนี้นะครับเป็นของ Giorgio Armani นะครับเป็นแว่นวงกลมเป็นทรงแบบกลมอย่างเงี้ยคือบางทีเราก็อยากจะมีลุคเป็นแบบว่าเนิร์ดๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็เลยซื้อมานะครับแล้วก็ ไอตัวกรอบเนี่ยมันจะเป็นสีดำสลับกับสี rose gold บนเนี้ยนะครับเนี่ยพอใส่แล้วก็จะประมาณนี้มันก็จะแบบได้ลุคที่แบบ ดูเป็นแบบเด็กเนิร์ดๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยดูแบบตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแว่นแต่ละทรงอ่ะมันก็เปลี่ยนลุคของเราได้หมดเลยเห็นป่ะอย่างอันนี้มันก็เปลี่ยนลุคเราแล้วมันก็เปลี่ยนลุคให้เล้งเป็นดูเป็นแบบ ดูเป็นเด็กเรียบร้อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม ไอ้พวกเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นเนี่ย สองตัวเนี้ยสองตัวนี้นะครับก็จะเป็นเลนส์ไม่สิสามตัวเลยดิตัวนี้ก็เป็นเลนส์ปรับเหมือนกันเป็นเลนส์ auto คือเลนส์ก็จะทำตัดออกมาให้มันเป็นเลนส์แบบเวลาโดนแดดมันก็จะเปลี่ยนสีได้อะไรเงี้ยนะครับเป็นสีดำเนี่ยหมดเลย3ตัวเนี่ยใช่ นะครับแล้วก็ตัวที่ใส่บ่อยใส่ประจำพอเวลาใส่ปุ๊บอ่ะมันจะสบายแบบมันไม่รัดหน้ามากมันไม่รัดแบบมันไม่รัดข้างๆกระหม่อมเลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือของ burburry ที่ใส่แบบประจำมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือตัวนี้ นี่ ขามันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมี detail ตรงขาอย่างเงี้ยนะครับตอนที่ซื้อตอนนั้นก็เหมือนกันอยากจะได้ลุคแบบว่าเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยก็เลยซื้อมาแล้วก็ใส่ติดมาตลอดตัวนี้คือจะเป็นตัวยืนพื้นที่ใส่ประจำมากๆอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า มันใส่สบายมากๆแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่เล้งคิดว่าหลังจากเนี้ยเล้งก็คงไม่ได้ซื้อพวกแว่นสายตาแล้วพอรู้สึกว่าเดี๋ยวน่าจะกลับไทยรอบนี้เล้งว่าเล้งจะกลับไปทำเลสิกแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็นั่นแหละอาจเดี๋ยวคิดอยู่น่าจะ เนี่ยปีเนี่ยที่จะทำหรือไม่ก็อาจจะปีหน้าไม่เกินเนี่ยเดี๋ยวจะทำแล้วแน่นอนแล้วพวกแว่นสายตาก็คงเลิกซื้อแล้วไม่ได้ซื้อแล้วอะไรเงี้ยนะครับโอเคมาเรามาเริ่มกันที่แว่นกันแดดกันดีกว่านะครับชิ้นนี้ก่อน ชิ้นนี้นี่คือจำได้เลยว่าซื้อที่ญี่ปุ่นตอน รู้สึกว่าซื้อที่อีเซตันเมน คือไปเดินเล่นนะครับเดินเล่นเสร็จปุ๊บก็เข้าไปในแซงใช่ป่ะอยู่ๆก็ไปเดินดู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 นู่นดูนี่แว่นเสร็จปุ๊บอยู่ๆก็เห็นเหมือนแบบเซลล์อะนางอะ กำลังจัดอยู่จัด shelf เล้งก็หันไปยืนดูนางก็เลยเหมือนหันมาพูดกับเล้งว่าเนี่ยเพิ่งมาใหม่เลยนะเป็นแบบ runway piece ด้วยนะอันเนี้ยคือแบบเดินรันเวย์นะเป็นแบบแซงโลรองของผู้ชายนะอยู่นู่นนั่นนี่บาบาบาเล้งก็เลยอ่ะลองลองลองเล้งก็เลยมาลองอ่ะพอลองรู้เนี่ยดูดิ มันก็รู้สึกว่ามันก็เข้ากับหน้าเราดีเนาะมันเป็นแบบทรง oversize ใช่ป่ะแล้ว detail มันไม่ได้แบบเยอะแยะมากมายมันเป็นแบบ มันมีเป็นแบบข้างๆมันก็เขียนว่าแซงโลรองตรงเนี้ยแต่มันเป็นสีดำมันไม่ได้เป็นสีทองเราก็รู้สึกว่าว่ามันคลาสสิกดีคงใส่ได้บ่อยๆโดยที่แบบว่าแบบคนจำแบบยากๆอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างนั้นเนี่ย ก็เลยโดนเซลล์ที่อีเซตันเมนที่ชินจูกุตกมานะครับก็เลยได้ตัวนี้มารู้สึกซื้อมาประมาณ13,000 14,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับราคาก็ไม่ได้แรงมากเนี่ยก็คือใส่จนคุ้มแล้วเหมือนกันนะครับก็เป็นรอยแบบจุกๆอยู่เพราะว่ามันก็เป็นสีดำเป็นแบบพลาสติกเนี่ยแต่คือคุณภาพมันดีมากเลยนะเห็นป่ะคือแบบมันไม่ได้งานมันไม่ได้ง้างมันไม่ได้อะไรเพราะว่าด้วย material ของมันคือค่อนข้างที่จะดีมากๆอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแรกนะที่จะมาพูดถึงกันตัวต่อไปนะครับเป็นตัวนี้ละกันนี่อันนี้เป็น Stella McCartney นะครับนี่ซองน่ารักมากเป็นซองหนังแบบนี้ คือหลังๆอ่ะเล้งจะชอบใส่แว่นที่มันเล็กๆแบบไม่ค่อยใหญ่มากเหมือนแบบตัวเมื่อกี้ไอแซงอ่ะคือ oversize ใช่ป่ะหลังๆเนี่ย ช่วงเนี้ยก็คือจะใส่แต่พวกแบบเล็กๆอย่างเงี้ยชอบมากๆนะครับอันนี้ Stella นะครับอันนี้ซื้อที่เมืองไทยรู้สึกว่าแบบหมื่นต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยน่ารักมากเห็นไหม พอมันใส่ปุ๊บมันก็จะแบบ fierce fierce หน่อยอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าหลังๆอ่ะพอมาใส่แว่นเล็กๆอ่ะว่ะมันก็หลุดกรอบที่เราเคยแบบชอบสมัยก่อนแบบต้องใหญ่ๆนะต้อง aviator เท่านั้นนะหรือต้องเป็น oversize อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอมาใส่เล็กๆปุ๊บมันก็ดีมันก็เปลี่ยนลุคไปอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ของ Stella McCartney ก็ happy ชอบมากๆใส่บ่อยมากใส่จนเยินหมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ตัวต่อไปเป็นอันนี้แล้วกัน อันนี้คือ Chanel นะครับเป็น Chanel ที่ซื้อมานานมากเราก็ไม่ได้ใส่เลยหลังๆนะครับเนี่ย คือ ด้วยทรงด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลังๆก็ไม่ค่อยได้ใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ว่าเดี๋ยวอาจจะวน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 มาใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ detail ของมันคือข้างๆมันก็จะมี CC ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มีหนัง นี่ นะครับเนี่ย นะครับอันนี้ซื้อที่เมืองไทยรู้สึกว่าซื้อที่ M Quartier เนี่ยสติกเกอร์ยังแปะอยู่เลยตรงเนี้ยยังไม่หลุดเลยอ่ะเพราะใส่น้อยมากไอ้ตรงที่ไอ้ตัวรองดั้งเนี่ยยังขาวจั๊วะอยู่เลยอ่ะอันเนี้ยมันทรงคล้ายๆจะเป็นแบบ กึ่งๆเกือบจะแบบก็ aviator เหมือนกันนะข้างๆมันก็อย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบคลาสสิกอ่ะคืออันนี้คือแบบเก็บไว้ยาวๆอีก10ปีก็เอากลับมาใส่ได้เห็นป่ะคือขนาดไม่ค่อยได้ใส่แต่เอากลับมาใส่อ่ะมันก็ยังแบบ มันก็ไม่ได้แบบดู old fashion อะไรเงี้ยเห็นไหมครับนะ เห็นป่ะเลนก็จะเลือกแว่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยให้เราแบบอันอย่างบางอันที่แบบถ้าจะมีราคาหน่อยแบบหมื่นกว่า 20,000เนี่ยเราก็จะเลือกแว่นที่มันสไตล์อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับให้มันแบบใส่ได้ยาวๆนานๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนเลือกกันด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เอาให้เหมาะกับเรารู้สึกว่าแบบ confident แบบใส่แล้วแบบกูมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยอย่าแบบใส่แล้วเราแบบไม่ใช่แบบเอ๊ะถ้าตัวเราเอ๊ะปุ๊บมันก็จะแบบไม่เลิศอ่ะ ต่อไปตัวนี้ละกันนี้ก็ Celine นะครับ Celine หลังๆก็ชอบนะเพราะว่าปีนี้ซื้อ Celine 2ตัวเลยตัวนี้คือชอบมาก นี่ ข้างๆมันก็จะเขียนว่า Celine ตรงนี้นะคะเล็กๆน้อยๆมันจะเป็น feel แบบคล้ายๆแบบ feel กับ cat eye อะไรเงี้ยนะครับก็เล็กๆอ่ะ เห็นป่ะ มันก็จะ fierce fierce เวลาแต่งตัวเท่ๆมันก็ fierce เลยเวลาใส่อะไรเงี้ยนะครับนี่ก็ชอบมากใส่สบายมากไม่แบบไม่รัดตรงแบบไม่ต้องรัดไม่รัดขมับไม่แบบคือใส่แล้วแบบคือเลนส์ก็คือสบายตาไปหมดดีไปหมดแว่น Celine นี่คือดีมากพอใส่แล้วแบบ happy มากอันนี้ก็คือชอบมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ซื้อแบบ หมื่นต้นๆราคาไม่ได้แรงแบบเวอร์มากอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปก็ Celine ไปอีกตัวหนึ่งเลยอ่ะนี่ ตัวนี้ก็คือเพิ่งซื้อมาล่าสุดที่ unbox ไอตอน Black Friday ให้ทุกคนได้ชมกันนี่ ใส่ไปครั้งเดียวเองยังไม่ได้ใส่แบบบ่อยเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นแบบมีโลโก้ Triumph อยู่ข้างๆ โลโก้ของตัว Celine นะฮะ อันนี้ก็จะมาเป็น oversize ขึ้นมาหน่อยแล้ว ก็จะเป็นใหญ่หน่อย แต่เล้งชอบทรงชอบสไตล์ของมันนะ มันรู้สึกว่าแบบอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่รู้สึกว่าใส่ได้ยาว ใส่ได้นาน จะอีกกี่สิบปีก็เอากลับมาใส่มันก็ไม่ได้old fashion อะไรเงี้ย แล้วมันก็เหมาะกับรูปหน้าเล้งอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยซื้อมาเห็นปะข้างๆมันก็มี detail นิดๆหน่อยๆไม่ได้มี detail เยอะมากนะครับ ก็ happy แล้วตัวนี้รู้สึกว่าซื้อแล้วก็ได้ voucher คืนด้วย75 เหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ happy เนี่ยก็ตกแล้วประมาณสัก12,000อะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเล้งจำราคาไม่แบบ exactly เท่าไหร่ ราคาดีอยู่นะครับ พอหักไอตัวแบบได้ voucher มาอะไรเงี้ยมันก็ราคาดีมากๆเนี่ยแล้วก็มีกล่องเนี่ยนะครับเซตของมันนะฮะตัวต่อไปอ่ะ gucci ละกัน gucci จริงๆอ่ะมีช่วงหนึ่งคือบ้าซื้อแต่ gucci เล้งกับอะตอมนี่คือบ้าซื้อแว่น gucci เยอะมากซื้อแบบ 5-6 ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่ะหนึ่งอันที่อยู่ที่นี่นะครับ นอกนั้นจะอยู่ที่เมืองไทยหมดเลยอ่ะกล่องสีเขียวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ชอบมาก เพราะว่าคือเรารู้สึกคือเล้งรู้สึกว่าทรง aviator คือใส่ยังไงอ่ะมันก็คลาสสิกใส่ยังไงมันก็เหมาะกับรูปหน้าเล้งอะไรเงี้ยเล้งก็แนะนำว่าเหมาะกับรูปหน้าหลายๆคนอ่ะใส่แล้วก็คือเท่นะครับทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลยอะไรเงี้ยอ่ะเห็นป่ะอันนี้ก็ทรงเป็น aviator เหมือนกันนะครับเป็นของ gucci เลนส์อ่ะค่อนข้างมีน้ำหนักเลนส์มันจะหนักหน่อยแล้วก็จะหนาเนี่ยเห็นป่ะว่ามันหนา แต่มันก็จะมี detail เป็นแบบทองแบบว่าเป็นแบบเป็นลายอ่ะข้างๆก็จะอย่างเงี้ยคือข้างๆไม่ได้มี detail บอกว่าเป็น gucci อะไรเลยนะครับเนี่ยมันจะมีบอกแค่ตรงเนี้ยข้างๆเล็กๆซึ่งไม่ได้มีอะไรมากไม่มีผึ้งไม่มีเสือไม่มีอะไรเลยไม่มีแบบคือง่ายๆคือใส่ไปอ่ะมันก็แบบใส่ได้เรื่อยๆใส่ได้ตลอดไม่ต้องแบบอุ้ยมัน gucci นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมว่ามันก็จะใส่ได้ยาวๆนะครับเนี่ยก็เป็นอีกอันนึงที่เลือกเพราะว่าอันนี้ก็10,000กว่าบาทเกือบ20,000เลยเราก็รู้สึกว่าแว่นที่ราคาแบบเยอะๆหน่อยอ่ะเล้งก็จะซื้อแบบเนี้ยเหมือนที่เล้งบอกนะครับก็จะซื้ออะไรที่มันเป็นแบบคลาสสิกใส่ได้ยาวๆใส่ได้นานๆหยิบมาใส่ได้แบบคนแบบจำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะลงทุนกับแว่นสไตล์นั้นซะส่วนใหญ่อ่ะต่อไปเป็น Victoria Beckham 2 ตัวนะครับนี่ตัวนี้รักมากรักมากนะแต่ใส่น้อยมากนี่เป็นตัวนี้มีฝุ่นเล็กๆแป๊บนึงนะอ่ะตัวนี้จะเป็นสี rainbow เลนส์มันจะเป็นสี rainbow นะครับแล้วก็ตัวมันจะเป็นสีดำชอบมากอันเนี้ยเห็นป่ะคือรู้สึกเคยเอาไปใส่ที่มาลดีฟมั้งหรืออะไรประมาณนั้นนะเนี่ยนะครับ มันก็เป็นทรงแบบเนี้ย aviator เหมือนกัน <laughs> จะเยอะมากทรงพวกเนี้ยจะมีเยอะนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสีออกชมพู ชมพูชมพูทองม่วงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีเหมือนรุ้งๆของมันเหมือนกันอะเห็นปะเนี่ย นะครับ ก็ใส่แบบ คือของ Victoria Beckham อ่ะดีมากๆ คือหนึ่งอ่ะน้ำหนักมันเบามาก เป็นแบรนด์ที่ยอมรับเลยว่าเบาอย่างพวกอย่าง IC Berlin ก็เบาใช่ไหมแต่ทรงมันก็จะแบบ ค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยเก๋เท่าไหร่นะครับ แต่อย่างแบบ Victoria Beckham อ่ะทรงมันจะเก๋ใช่ปะแล้วทรงมันก็จะใส่ได้ยาวอะไรเงี้ย ใครที่ชอบพวกประหลอดทรง aviator อ่ะก็ Victoria Beckham ก็คือตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างนะครับ เออ ก็เป็นอะไรที่แนะนำราคา รู้สึกว่านี่ซื้อที่เมืองไทยหมดเลยทั้ง 2 ตัวอยู่ประมาณแบบ17,000 18,000อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ตัวละนะ ต่อไปต่อไปต่อไปอ่ะเป็น dior เอ้ยไม่ใช่ dior versace นะครับแล้วค่อย dior อ่ะ versace ละกันนี่ versace ตัวนี้คือชอบมากนะครับ ตอนแรกเลือกสียากมาก จะซื้อสีเขียวสะท้อนแสงดีไหมวะ หรือจะซื้อสีดำหรือจะซื้อสี คือเลือกเยอะมาก แล้วตอนนั้นที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะ คือไปดูที่เมืองไทยแล้วมันไม่มีสีนี้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบลังเลในใจสรุปอ่ะขาวก็ได้วะ เพราะว่าแว่นสีขาวลิงแทบไม่มีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบสีขาวตัวแรก ๆ เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะตัดใจเอาเป็นสีขาวละกันเนี่ยเห็นไหม โลโก้ข้างๆตรงนี้ก็สวยงามนะครับ แล้วก็มีอีกอันเออเล็กมี Versace อันนึงเหมือนกันแต่อยู่เมืองไทย เดี๋ยวไว้กลับไปไทยเดี๋ยวทำ EP 2 ต่อนะ มีอีกหลายอันเหมือนกันที่รักๆอยู่เมืองไทยเนี่ยเห็นไหมครับ พอใส่แล้วก็เท่ มันเป็นรุ่นที่ฮอตมากๆฮิตมากๆของ Versace มาเป็นตั้งแต่ปีต้นปี 2021 อ่ะ จนถึงตอนนี้มันก็ยังแบบฮอตฮิตอยู่ทุกคนก็ยังใส่กันอยู่แล้วมันเป็นแว่นที่ใส่แล้วแบบเห็นปะ คือดีเรียกว่าใครๆใส่ก็ดีอ่ะตัวเนี้ยแนะนำเลยนะครับ ซื้อเลยนะฮะ ใครที่ชอบแว่น detail ข้างๆ แล้วก็ข้างหน้าแบบเท่ๆอ่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากใส่ได้นานใส่ได้ยาวๆ เลนส์กำลังดีเลนส์แบบโอเคเลยแล้วราคาก็ไม่แรง อันนี้นึงซื้อมาราคาแบบ 9,000 กว่าบาท 9,000 อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แรงมากราคาคือดีเล้งได้ราคาที่โอเคด้วยนะครับ มันมีโปรอยู่เบาๆ ก็เลยได้ เพราะจริงๆ แล้วราคามันอยู่ประมาณ 13,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย Versace ดี love มากชอบมากนะครับ อ่ะ Dior Dior เมื่อกี้พูดถึง Dior Dior ตัวนี้นี่ ก็ได้มาในราคาที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับ ข้างๆก็เขียนว่า CD Christian Dior เป็นทรง oversize ที่ ก็คลาสสิกเห็นปะ ใส่ได้ยาวๆ ใส่ได้นานๆ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็นั่นแหะเรียกว่ามันมีความคลาสสิกมากๆ อีกกี่ปีหยิบออกมาใส่ก็ยังเก๋อยู่เห็นปะเท่อยู่นะครับ เนี่ย ก็เป็นแว่นที่แนะนำอ่ะสำหรับใครที่แบบว่าถ้าหน้ามีแก้มใช่ป่ะถ้าหน้าแบบรู้สึกมีแก้มหน่อยอะไรเงี้ยแว่นทรงพวกเนี่ยคือโอเคอยู่เอาอยู่แน่นอนอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบหน้าเรียวหน้าเล็กอยู่แล้วอ่ะใส่อะไรก็ได้ก็คือสวยหมดอะไรเงี้ยนะครับคือถ้าเกิดใครที่หน้าแบบเขาเรียกว่าอะไรหน้าแบบหน้าเหลี่ยมหรือหน้าบานหรือมีแก้มอ่ะอย่าใส่แว่นกลมเออแล้วก็อย่าใส่แว่นพวกจิ๋วๆเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะยิ่งทำให้หน้าแบบ บานอะไรเงี้ยนะครับเนอะในความคิดของเล้งแล้วกันนะ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำหรอกอยากจะแนะนำแค่ว่าไปลองไปใส่พอใส่แล้วชอบรู้สึกว่าเฮ้ยมัน fulfill เราอะจัดเลยอย่าคิดเยอะ ต่อไปเป็น Fendi นะครับ Fendi อันนี้คือชอบมากสีทองแล้วก็เป็นลายโลโก้ตรงเลนส์นี่ นะครับ happy มากนะครับอันนี้คือแบบชอบมากๆหลายๆคนก็น่าจะได้ช้อปปิ้งไปกับร้าน pre-order ของเล้งแล้วแหละนะครับเนี่ยคือเล้งได้มาประมาณนึงอยู่เหมือนกันแล้วก็ได้แค่ล็อตนั้นล็อตเดียวแล้วก็ไม่ได้เลยแล้วได้มาในราคาที่ดีมากอะนะครับหลายๆคนก็ happy กันไปทุกวันนี้รู้สึกว่ายังมีไลน์มาถามอยู่เลยว่ามีอีกไหมก็คือไม่มีเลยนะครับหายากมากแล้วกับราคาที่แบบปล่อยให้อะคือปล่อยเหมือนแบบแทบไม่ได้อะไรเลยอะในร้าน pre-order เล้งเนี่ยเห็นป่ะ คือแบบดีมากเท่มากอันนี้ก็คลาสสิกอย่างเงี้ยคือใส่ได้ยาวใส่ได้นานไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มาตัวนี้ก็ล่าสุดเหมือนกันนะครับก็คือ Prada ตัวนี้ราคารู้สึกว่าซื้อมา12,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับลิงก์จำไม่ได้ประมาณ400กว่าเหรียญอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับนี่เป็นตัวไอ triangle นะครับก็เป็นรุ่นใหม่อยู่แต่ตัวนี้ใส่แล้วอ่ะ มันจะรัดตรงขมับนิดนึงนะครับอาจจะต้องไปปรับหน่อยอะไรเงี้ยแต่ลิงยังไม่ได้เอาไปร้านแว่นปรับอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่าจะกลับไปไทยแล้วค่อยไปปรับทีเดียวเนี่ยใส่มาแล้วชอบมากเห็นปะทรงข้างหน้ามันเท่มากเหมาะกับรูปหน้ามากๆอ่ะ นะครับเนี่ยเล้งก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะเป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่งด้วยตรงที่ว่าหน้าเล้งอาจจะแบบว่าใส่แล้วกับแว่นอะไรแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะใส่แล้วเข้าได้ในหลายๆทรงอะไรเงี้ยก็เป็นความโชคดีแต่ในความโชคดีก็เลยทำให้เราต้องแบบเสียตังค์กับการซื้อแว่นอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยเป็นคนแบบอุ๊ยดีจังเลยซื้อดีจังเลยซื้ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะมันก็แบบมีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว favorite ตอนนี้เหมือนกันคือชอบมากแต่ใส่นานๆนะไม่ค่อยได้มันจะรัดตรงเนี้ยอะไรนั้นก็จะเป็นคนแบบ พอรัดมากๆเลยจะแบบปวดหัวอะไรเงี้ยก็จะเอาออกไม่ค่อยได้ใส่แบบอันนี้คือเอาไว้ใส่แบบถ่ายรูปแอบแออะไรเงี้ยแต่นอกนั้นพวกอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกแบบเนี่ย gucci มาเกียอย่างเงี้ยนะครับคือใส่ได้ทั้งวันตลอดวันเลย celine อย่างเงี้ยคือใส่ได้ทั้งวันยิงยาวเลยอะไรเงี้ยนะครับมาแล้วก็มาอีกรู้สึกอีก2ตัวสุดท้ายอ่ะตัวนี้อันนี้เป็นพวกวินเทจและอันนี้คือเป็นแบบแว่นเก่านานเป็น10ปีแล้วอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย ก็ไม่ได้ทิ้ง นะครับก็ยังเอากลับมาใส่เห็นป่ะเพราะมันเป็นสไตล์ที่แบบเล็กๆเห็นป่ะตอนนี้ก็คือแบบอินเล็กๆก็เอากลับมาใส่ได้อย่างเงี้ยคือแว่นแต่ละอันคือซื้อมาเป็นปีหลายๆปีบางอันก็ซื้อใหม่อะไรเงี้ยอย่างปีนี้ซื้อแว่นใหม่อยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ เนี่ยเราก็ค่อยๆซื้อแล้วเราก็เก็บแล้วก็กลับมาใส่ใหม่อะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าซื้อแล้วก็ทิ้งมันอะไรเงี้ยไม่นะครับอันนี้ก็เป็นของ rayban นะเห็นไหมก็กลับมาใส่ คือต่อให้ทรงมันจะยังไงเวลาอะไรเงี้ยบางทีเรากลับมาปุ๊บมันก็เหมาะกับช่วงเวลานั้นๆได้อะไรเงี้ยนะครับอ่ะอันนี้เป็นของ louisvuitton อันนี้เป็นรุ่นพิเศษอยู่นะเป็น louisvuitton ครับตอนซื้อก็แบบ10,000 กว่าบาทอยู่ค่อนข้างที่จะราคาสูงมากเนี่ยแล้วแบบ คือสมัยก่อนย้อนกลับไปอ่ะมันก็ต้องใส่แว่นสไตล์นี้ป่าวะแบบ เห็นปะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเป็น feel อย่างเงี้ยทอมครูซเอยอะไรเอยแบรดพิตเอยอย่างเงี้ยใช่ปะแต่เดี๋ยวนี้พอแบบกลับมาใหม่ปุ๊บมันหายไปสักพักหนึ่งใช่ไหมแล้วตอนนี้มันก็กลับมาใหม่เป็นแบบวินเทจสไตล์แบบแว่นเล็กๆเนี่ยเราก็กลับมาใส่ได้แบบมันก็fierce เท่ๆอยู่นะครับเนี่ย ที่เอามาให้ชมแล้วก็มาเปิดกรุ เนี่ยที่อเมริกากันเนี่ยนะครับก็คืออยากจะให้รู้ว่าแบบเฮ้ยของที่เรามีอยู่อะเราสามารถเอากลับมาใช้ใหม่ได้ไม่ใช่แบบทิ้งขว้างนางไปเก็บรักษานางดีๆมันก็จะกลับมาอยู่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเป็น10ปีอะเนี่ยแล้วก็วนกลับมาใส่ใหม่ได้อะไรเงี้ยเห็นป่ะครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยก็คือซื้อไว้เก็บไว้นั่นแบบเก็บไว้ดีๆต่อไปก็กลับมาใส่ได้เรื่อยๆวนกลับมาใส่ได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นั่นแหละ ก็เป็นกรุแว่นส่วนหนึ่งที่บ้านที่อเมริกาเดี๋ยวไว้กลับไปไทยเดี๋ยวจะทำ EP 2 ต่อนะครับก็น่าจะไขข้อข้องใจหลายๆคนว่าเอ้ยอันไหนยังไงแบรนด์อะไรอะไรอย่างเงี้ยบางชิ้นบางอันมันก็ไม่ได้มีแล้วอะไรเงี้ยนะครับ บางอันก็ยังจะสามารถตามหาได้อยู่อะไรเงี้ยอย่างอันนี้อ่ะ Prada เนี่ยก็ยังสามารถตามหากันได้อยู่อะไรเงี้ยถ้าเกิดใครอยากได้นะครับอย่างอ่ะ Versace อย่างเงี้ยก็ตามหากันได้อยู่นะครับบางตัวมันก็ออกมาเป็นแค่คอลเลคชันนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีอะไรเงี้ยนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะเราไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP 2 สำหรับแว่นของเล้งนะครับที่เมืองไทยวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายคลิปยาวนานมากเลยรู้สึก